นี่คือวิธีการ สับหมาออกสองข้าง อันนี้ตัวที่หนึ่ง วิ่งไป เหมือนรู้งาน ส่วนตัวที่สองดูซิว่ามันจะไปไหม อันนี้ตัวโหดมันจะแวะกัดแพรก่อนหรือเปล่า กลัวจังเลย นั่น นางไม่ยอมมาหรือเปล่า มันมาไหม แอบหลบไปตรงเบาะก่อน ทำไมพี่โทรหายไปนานจัง
ไปเข้ามา
ไปไหนอ่ะ
มันเหมือนมันมีหนูอะไรอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อ เจ้าชาย พี่เรียกมาเร็ว
เนี่ยอยู่ตรงซอกเนี่ย
เอาเหรอ
ต้องใช้นะ